สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับ วันนี้จะมาปรับปรุงแปลงปลูกผัก หลังบ้านครับวันนี้มันมี2แปลงนะครับ ก็แปลงนี้เดิมเคยปลูกมะเขือเทศ แล้วก็แปลงที่ ฝั่งนู้นก็เคย ปลูกกะหล่ำดอกมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วแปลงมันว่าง ก็จะปรุงดินปรับปรุงดิน เตรียมที่จะ ปลูกพืชผักในฤดูร้อนต่อไปนะครับก็เตรียมไว้ก่อน ก่อนอื่นก็ จะต้องมา ขุดแปลงก่อนนะครับขุดแปลงหรือแหวกมัน นะครับ ขุดร่องกึ่งกลางแปลงแบบนี้ครับ หลังจากขุดเสร็จ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมีพวกเศษผัก นะเศษผักอะไรต่างๆเศษผักเศษหญ้าแห้งหญ้าสด นะครับเศษใบไม้ นะใบไม้แห้งใบไม้สด ก็เอามาใส่ตรงแปลงแบบนี้ครับ อันนี้ผม เพิ่งเก็บผักกาดเขียวปลีผมเอาไปดอง ก็มันมีใบมันมีกาบมันเหลือ ใบแก่มันเหลือก็จะเอามาหมักไว้ตรงนี้ครับ ก็จะหมักไว้ตรงกลางแปลงแบบนี้ ท่านผู้ชมมีใบไม้ก็ใส่ลงไปครับ นะครับ ตามด้วยมูลสัตว์ นะครับ จะเป็นขี้อะไรก็ได้หมดมูลอะไรก็ได้หมด หลังจากที่เราใส่พวก เศษผักเศษหญ้าใบไม้ลงไปกลางแปลงตรงร่องกลางแปลงเสร็จแล้วก็รดน้ำมาท่านผู้ชม นะรดน้ำให้ชุ่มครับ รดเฉพาะตรงกลางแปลงนี่ก่อนนะครับ ให้พวกใบมุงใบไม้อะไรมันได้เปียกน้ำก่อน หลังจากที่เรารดน้ำจนชุ่มแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมหาพวก ปูนขาวมีท่านผู้ชมมีปูนขาว ก็ใช้ปูนขาวรวยๆหน่อยก็ได้ครับเพราะว่า มันจะเป็นการช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินเนาะ ปรับสภาพดิน แล้วก็ฆ่าพวกเชื้อโรค นะครับปรับสภาพดินแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค สำหรับปูนขาวนี่ก็ ถุงเล็กๆก็ ถุงละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม ถุงเล็กๆถุง เขาแบ่งใส่ขายถุงพลาสติกเนี่ยจะถุงละ10 บาท ถ้าเป็นกระสอบใหญ่5 กิโล6 กิโลก็กระสอบละ60 บาท ก็หาซื้อได้ตามร้าน เกษตรมีร้านก่อสร้างมีครับนะร้านขายวัสดุก่อสร้างมี เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จก็ กลบดินขึ้นมาครับท่านผู้ชม กลบดินขึ้นมาลักษณะแบบนี้ นะเผื่อท่านผู้ชมท่านใดมีแปลง เล็กๆอยู่หลังบ้านเนาะหรือแปลงมีในสวน จะปรับปรุงแปลง จะ บำรุงดินหรือเตรียมแปลงก่อนที่จะปลูกหรือหลังปลูก นะครับหลังที่เราปลูกอะไรเสร็จ เราก็มาเตรียมไว้อย่างนี้ครับ เตรียมไว้ให้จะปลูกผักในรุ่นต่อไป นี่ผมก็ ทำแปลงเล็กๆไว้หลังบ้าน2 แปลง นะครับเผื่อได้ปลูกผักบนแปลงมั่ง ปลูกบนโต๊ะก็มีปลูกในกระถางก็มีปลูกแปลงก็มี สำหรับแปลงนี่มันทำไว้นานแล้ว แล้วก็มาปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผู้ชม เนี่ยครับถุงขนาดเนี้ย60 บาท ที่ผมซื้อมา60 บาท หลังจากเรา กลับขึ้นมากลับแปลงขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมทีเราก็ หว่านปูนขาวไว้ทีหนึ่ง หว่านพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะเกินไป เอาพอประมาณ เอาพอทั่วๆแปลง เอาไว้ให้มันปรับสภาพดินแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรค เชื้อราอะไรต่างๆที่มันจะมารบกวนพืชของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมในเรื่องของการ เตรียมแปลงหลังจากที่เรา ปลูกพืชผักหรือว่า เตรียมแปลงก่อนที่จะปลูกผักนะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำวิธีการ แล้วก็ขั้นตอนในการทำนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ถ้าเรามีแปลงอยู่แล้ว นะอยากจะขุด อยากจะปรับปรุง ก็ขุดแหวกออกเป็นสองข้าง ให้มีร่องตรงกลาง มีใบไม้แห้งก็ใส่เข้าไปใบไม้ดิบก็ใส่เข้าไป มีหญ้าแห้งหญ้าดิบ หญ้าก็สำคัญนะครับก็ดูด้วยว่า มันมีเมล็ดหญ้าติดมาไหม เมล็ดหญ้าที่แก่ๆก็อย่าไปใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงอกเต็มนี้หมด มีพวกเศษผัก เศษอาหาร พวกผักพวกอะไรต่างๆที่มันเหลือก็ เอามาใส่หมักตรงนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยมูลสัตว์ จะเป็นขี้วัวขี้หมูขี้ควายขี้แพะขี้ม้าขี้ไก่ขี้นกอะไรก็ได้หมดนะครับ ถ้ามีปูนขาว ก็ปูนขาวโรยทับอีกทีหนึ่ง เพื่อ บำรุงดินปรับปรุงสภาพดินให้เป็นกลางแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆที่มีอยู่ในดิน เสร็จแล้วก็มารดน้ำนะรดน้ำให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็กลบแปลงเป็นสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งก็ปูนขาวเขาโรยทิ้งไว้ นะครับโรยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อีกสักหลังจากปูนขาวเราโรยไว้สัก 4-5 วันเพื่อปรับสภาพดินเรียบร้อยแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มารดน้ำนะหมั่นรดน้ำ นะไอ้ที่เราใส่ไว้ข้างในมันก็จะย่อยสลาย เป็นปุ๋ยให้เราในแปลงนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ